ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันในลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนานะครับ จะวันที่ 15 นะครับ วันที่ 10 ครับ 8 นะ ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็บนล่างนะครับ ลูกที่ 9 กับ 9 เนาะ เลขวินนะครับ เลขวิน เลขวิน นี่ได้ 904 นะครับ เลขวินเนาะ มาชุดจับคู่นะครับ บล.
ก็ใครจะรอชุดตัดชุดคัดเน้นก็รอก่อนเลขออกนะครับ วันเลขออกเนาะ เนี่ยแอดจะมาตัดให้นะครับ อันนี้เอาชุดเต็มไปก่อน ก็สำหรับงวดที่แล้วนะครับ แอดก็ติ๊กไว้ให้สามหางเนาะ แอดก็ติ๊กไว้ให้สามหางนะครับ ก็จะมี 14 41 15 51 แล้วก็ 61 65 56 นะครับ ก็ติ๊กไว้ให้สามหาง ที่ลงในกลุ่มนะครับ ที่ลงในกลุ่มเนาะ ก็เข้าไปที่ 6556 นะครับ สำหรับเลขออกนะครับ 4 5 6 แล้ว 94 นะครับ เอาติด แล้ว 94 เข้าไปที่ตัวกลับนะครับ เข้าไปที่ตัวกลับ ก็พอได้ค่าปลาทูนะครับ 3 งวดติดต่อกันนะครับ 3 งวดติดต่อกันแล้วนะครับ แอดก็ยังไม่ได้ลบคลิปนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็เข้าไปดูในหน้าเพจได้นะครับ หน้าช่องเนาะ เข้าไปดูที่วิดีโอได้นะครับ แอดยังไม่ได้ลบเนาะ ก็สำหรับวันพุธนะครับ วันพุธที่ 15 นะครับ 15 ก็ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อ เลขเด่นเลขวินก็ยังเข้าดีเหมือนเดิมนะครับ ยังเดินดีเหมือนเดิมสำหรับเลขวินนะครับ เลขวิน นี่ครับ เลขวินก็ยังเข้าดีเหมือนเดิมนะครับ เลขวินก็เข้า 4 5 6 มาออก 94 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 5 เนาะ เลขวินเข้าไปที่เลข 5 นะครับ สำหรับงวดนี้ ออก 56 นะครับ 56 ก็ยังเดินดีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเลขวิน เรารอต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ เดี๋ยวจะลงให้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเลขจับคู่เด่นลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ สำหรับชุดคัดเน้นนะครับ ก็เลขออกปุ๊บลงให้ปั๊บนะครับ ไม่มีกักนะครับ ไม่มีกักเนาะ ก็ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ สำหรับลาวพัฒนานะครับ ช่องสำรองของแอดนะครับ เลขเด็ดลาวพัฒนาพารวยนะครับ ขอฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนับสนุนช่องก็กดถูกใจกดแชร์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ